สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกสอง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังจากที่พนักงานสอบสวนควบคุมตัวนายธนณัฐสุริปิยพรหรือว่าเสี่ยท็อป สี่สิบเก้า ปี ควบคุมตัวไปยังศาลแขวงพระนครเหนือว่าที่ร้อยตรีดอกเตอร์สุรพลสินธุนาวาทนายความของเสี่ยท็อปก็ได้เปิดเผยถึงคดีความที่ทำให้เสี่ยท็อปถูกจับกุมเมื่อปี สองห้าห้าเก้า เสี่ยท็อปได้ตกลงกับคู่ค้าจะร่วมลงทุนทำธุรกิจเสริมความงามวงเงินแปดล้านบาทต่อรองกันลงมาเหลือ สี่จุดห้า ล้านบาทตกลงกันล่าสุดเหลือหนึ่งล้านบาทโดยเสี่ยท็อปได้จ่ายเป็นเช็คให้แต่เช็คไม่สามารถขึ้นเงินได้หรือว่าเช็คเด้งทำให้คู่กรณีไปฟ้องร้องเสี่ยท็อปต่อศาลแขวงพระนครเหนือมารดาของเสี่ยท็อปจึงได้นำโฉนดที่ดินที่ลำลูกกาคลองสี่ไปวางเอาไว้เพื่อเป็นหลักค้ำประกันว่าจะนำเงินไปชดใช้ให้ในภายหลังซึ่งขณะนี้โฉนดที่ดินดังกล่าวก็ยังอยู่กับคู่กรณีและยังไม่มีการเซ็นโอนที่ดินให้กันแต่อย่างใดเมื่อถึงวันฟังคำพิพากษา สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าห้าเก้า เสี่ยท็อปกลับไม่ไปฟังคำพิพากษาและไม่อ้างเหตุผลแห่งความจำเป็นโดยอ้างว่าเพียงติดภารกิจที่ต่างประเทศศาลจึงอ่านคำพิพากษาลับหลังจำเลยสั่งจำคุกหนึ่งปีจำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาคดีลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงจำคุกจำเลยหกเดือนโดยไม่รอลงอาญาพร้อมกับให้ออกหมายจับจำเลยเอาไว้จากนั้นเสี่ยท็อปไม่ได้ยื่นอุทธรณ์ตามระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดทำให้ขาดการอุทธรณ์และทำให้คดีถึงที่สุดแล้วหลังจากตำรวจติดตามจับกุมตัวเสี่ยท็อปได้จึงนำส่งศาลศาลก็ได้แจ้งผลคำพิพากษาให้เสี่ยท็อปทราบว่าคดีนี้ถึงที่สุดแล้วและให้รับโทษตามคำพิพากษาคือจำคุกหกเดือนจึงต้องส่งตัวไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครโดยญาติจะไปเยี่ยมเสี่ยท็อปที่เรือนจำในช่วงบ่ายของวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ทนายความยังระบุด้วยว่าตัวเสี่ยท็อปเองอ้างว่ามีความกังวลเรื่องของสุขภาพเนื่องจากเป็นโรคเบาหวานและกังวลเรื่องเงินจากการทำธุรกิจที่ได้รับประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทแต่ยังไม่ทราบรายละเอียดว่าเป็นธุรกิจในด้านไหนและเกี่ยวกับเรื่องอะไรทนายความให้ข่าว
นะก็ไม่ค่อยสบาย นะ
และเห็นบอกว่ามีคดีอื่นๆด้วยมีมีคดีที่ค้างกับ
ยังยังไม่ได้เช็คเลยฮะวันนี้เพิ่งมามาเรื่องนี้เรื่องเดียวเรื่องอื่นยังไม่ได้เช็คเดี๋ยวจะเช็คต่อไปว่ามีอะไรอีก หรือไม่นะต้องดูก่อน แต่วันนี้เรื่องนี้จบแล้ว
ก็คือสรุปคือวันนี้จำคุกหกเดือน ก็เข้าเรือนจำ
ใช่ ทีแรกผู้เสียหายอ่ะก็จะมาวันนี้
ค่ะ
บ่ายสาม
ค่ะ
เพื่อจะมารับเงินล้านหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็จะคืนโฉนดเรา